สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินข้าวกันอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้มากินข้าวกับน้ำพริกปลาร้านะคะแกงไก่บ้านมันอาลูค่ะนี่ค่ะหรือว่าแกงไก่มันฝรั่งนะคะใส่เครื่องเทศพม่าด้วยค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นซุปใบกระเจี๊ยบแดงนะคะ ไปกินกันเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผักที่แบบเหลือๆนะคะมินก็เอามารวมๆกันนะคะนี่เลยส่วนข้าวก็นี่เลย นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะจุกๆเลยค่ะทุกคน มิ้นกินข้าววันละหนึ่งมื้อนะคะมิ้นก็เลยต้องกินทีละแบบเยอะๆอะไรเงี้ยบางคนก็สงสัยนะว่าแบบกินเยอะขนาดนี้แบบอยู่ได้ยังไงนู่นนี่ อยู่ได้เพราะว่าเราอยู่ทั้งวันไงคือไม่กินข้าวอะไรเงี้ยทั้งวันอะ จะบอกซุปอันนี้คืออร่อยมากจะเป็นซุปแบบใส่ลูกโดดด้วยนะนี่โยนลูกโดดลงไปด้วย เพิ่มความหอมของพริกขี้หนูค่ะ ร้อนมากเพิ่งต้มนะ กินอะไรก่อนดีทุกคนกินน้ำพริกปลาร้าดีกว่า นี่เลยเข้มข้นมาก น้ำพริกปลาร้ากะเหรี่ยงค่ะอันนี้ มีคนถามว่าซื้อที่ไหนใช่ไหมคะแม่บ้านเขาไปซื้อมาจากแบบคนพม่าด้วยกันอะที่เขาแบบขายแบบของโรงงานอะไรเงี้ยค่ะเขาจะขายกันเองเขาก็แบบเขาก็จะซื้อมาให้มิ้นค่ะทุกคน แล้วมิ้นก็ได้กินของอร่อยทุกครั้ง นี่เลย น้ำพริกปลาร้าเวลาขยำจะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะทุกคน กลิ่นนี้แบบ กลิ่นอร่อยขึ้นสมอง อันนี้บ้านมินจะเรียกว่ามันอาลูนะคะคนเหนือบางคนก็เรียกมันอาลูเหมือนกันค่ะ จริงๆก็คือมันฝรั่งนั่นแหละแกงไก่บ้านค่ะ แกงวิธีเดียวกับไก่บ้านเลยแต่ว่าใส่ใส่มันฝรั่งเพิ่มขึ้นค่ะ เพิ่มความอ้วนไปอีก ไม่เห็นคนอินเดียชอบกินคู่กับแกงแบบเนี้ย แกงอาลู แกงมันอร่อยมากทุกคน ลูกเนียง ขมิ้นขาว หอมอะ เป็นเหลืองๆข้างใน กินกับแตงโมอ่อนกินได้นะคะกินลูกสดก็ได้กินต้มก็ได้เอาไปแกงส้มก็ได้ค่ะ อืม หวาน กินกับมันอาลู เข้ากันมาก อืมมีชะอมด้วย เหมือนมันแก่ น้ำพริกถ้วยหนึ่งนี่กินได้แบบว่าหลายมื้อมาก คอไก่ ไก่อร่อยมาก กินกับลูกเนี่ย ลูกโดดอร่อยมาก มันนี่แบบว่าแกงคู่กับไก่คือแบบ the best อะ ตีนไก่ อร่อยมาก เด็กๆบ้านมินชอบกินมากเลยนะซุปอันเนี้ยกินกับปลาแห้งทอดค่ะอร่อยมาก มันจะเข้ากันมากๆค่ะ อืม ใบกระเจี๊ยบมินเอาไปผัดก่อนค่ะเอาไปผัดกับหอมแดงเสร็จแล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ไปปรุง ก่อนจะลงก็โยนลูกโดดลงไป ไม่อยากทำเมนูแบบนี้เลย มันทำให้กินข้าวได้อร่อย อร่อยเกิน หวานเย็น หอม ตอนแรกอะ ไม่รู้ว่ากินสดได้นะกินไปคลิปที่แล้วแล้วก็ถามคนในคนที่ดูนั่นแหละ อืมเออกินได้ แตงโมสุกเรายังกินได้เลย อืมแต่มันมีของบางอย่างนะ คือกินสุกได้แต่ห้ามกินดิบอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเราก็เลยต้องถามอ่ะ อืม อร่อยที่สุดเลยอ่ะ อืม แล้วเวลามิ้นกินข้าวมิ้นไม่ค่อยตักกลับอ่ะไม่ต้องแปลกใจหรอกมิ้นเป็นคนที่กินกลับแบบ กินกลับแบบเป็นพิธีแต่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ จะเน้นผักน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แล้วก็ซุป กินแล้วมันรู้สึกสดชื่นที่ท้องอะค่ะทุกคนมันจะเย็นนะคะ มันจะเย็นมันเป็นผลไม้แบบ เพิ่มความเย็นให้กับร่างกายอะ เผ็ดร้อนเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนนะคะที่มันกินพอกินอันนี้เข้าไปมันรู้สึกสดชื่นเย็นๆยังไงไม่รู้ ใบกระเจี๊ยบเนี่ยเวลาต้มอ่ะ ต้มอ่ะเราต้องชิมไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าใบกระเจี๊ยบถ้าเราต้มนานเกินไปมันจะเปรี้ยวค่ะอารมณ์คล้ายๆเวลาเราแกงใบชะมวงอ่ะแกงกระดูก กระดูกอ่อนใส่ใบชะมวงอ่ะถ้าเราต้มนานเกินไปนะน้ำมันก็จะเปรี้ยวใช่ไหมเพราะว่ามันคายความเปรี้ยวออกมา มิฉะนั้นคือเราอย่าแบบว่าต้มแบบน้อยเกินไปเวลาน้อยเกินไปก็ไม่ได้นะมันก็จะไม่ความเปรี้ยวมันยังไม่ทันคายออกมาเลยเราเอาลงแล้วก็ไม่ได้ก็คือต้องให้แบบว่าพอดีพอดี อันนี้คือแบบเปรี้ยวกลมกล่อมอร่อยมาก ทุกคนแบบว่า เวลาทำซุปแล้วไม่อร่อยนะคะใช้ผงฟ้าไทยห่อสีเขียวอ่อนค่ะ แล้วก็ใช้เกลือค่ะใช้กะปิแค่นั้นเลยค่ะ บางคนอะปรุงคือใช้เกลือใช้ชูรสแล้วแบบรสชาติมันแบบมันไม่นัวสักทีมันเหมือนมันขาดอะไรไปใช่ไหมคะให้ใช้ผงฟ้าไทยจริงอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคือมิ้นใช้จริงๆถ้ามิ้นโฆษณาให้เขาก็แบบ <laughs> คงได้รายงานแล้วจริงๆ แล้วของอะไรก็ช่าง ที่มิ้นมารีวิวอะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่อร่อยคือมิ้นเอาที่ปากมิ้นอร่อยแล้วมิ้นเอามารีวิวถ้าเกิดว่าไม่อร่อยมิ้นจะไม่ไม่ไม่รีวิว อืม บางอันที่มิ้นไม่ได้บอกพิกัดเพราะว่ามิ้นไม่ได้ซื้อมาเองบางทีก็แบบเป็นน้องซื้อมาฝากอะไรเงี้ยมิ้นก็จะไม่รู้พิกัดไงว่าเขาซื้อมาจากไหนอะไรเงี้ยนะคะ อืม แต่มิ้นก็จะบอกแบรนด์นะไม่ใช่ว่าอ่ะอย่างมิ้นกินมิ้นไม่ใช่ว่ามิ้นไม่บอกแบรนด์มิ้นบอกก็คือทุกคนก็ต้องไปหากันเองเพราะว่าแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเขาซื้อมาจากไหนไง กินให้หมดเพราะว่าเหลือไว้ก็ พวกซุปพวกเนี้ยมันต้องกินแบบร้อนๆค่ะทุกคน ถ้ากินแบบ เย็นๆนะไม่แซ่บ เอาไปเวฟก็ไม่แซ่บค่ะต้องกินแบบ ลงจากหม้อแล้วสดเลยอะ <laughs> ลวกปากทันทีอะไรเงี้ย อร่อยมาก ผักนี้คือยังกินได้อีก มื้อหน้าถ้ายังเจอผักอันนี้ อย่าว่ามีนะ บอกดักไว้ก่อน เพราะว่า จริงๆมันเป็นผักรวมๆที่มินชอบกินนะ สรุปลูกโดดที่ใส่ในซุปกระเจี๊ยบนะคะ ผู้หญิงคนนี้กินหมดเลยค่ะ <laughs> เกินไป คือลูกโดดอะเวลามันเจอน้ำกระเจี๊ยบอะค่ะ ที่เราต้มไปความเผ็ดมันหายไปค่ะ มันเหลือแต่ความร้อน <laughs> เผ็ดร้อน อันนี้ก็คืออร่อยค่ะ ไม่รู้จะรีวิวยังไงแล้วนอกจากคำว่าอร่อย เมื่อก่อนใครไม่รู้เคยบอกมิ้น มิ้นเคยถามไปแล้วในคลิปแบบ เขาบอกว่า เวลากินข้าวอ่ะ คือแบบอย่ากินให้เกลี้ยงจานมิ้นก็ เอ้ามีแบบนี้ด้วยเหรอ เขาบอกว่ามันเหมือนหมาเลียจาน <laughs> ใครไม่รู้คุยพูดกับมิ้นก็ลืมไปแล้ว ด้วยความที่มิ้นเป็นคนที่กินข้าวมิ้นชอบกินข้าวแบบหมดทุกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนหรือใครนี่แหละ เขาบอกว่าเวลากินอ่ะอย่ากินให้ข้าวหมดแบบทุกอันนี้มันมันจะเหมือนหมาเลียจาน ไม่ <laughs> เป็นไรเป็นหมาที่น่ารักละกัน โอเควันนี้มิ้นขอลาไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะมิ้นขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาดูคลิปของมิ้นทุกคลิปเลยขอบคุณมากจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ